ราศีกันย์ในจังหวะของเดือนกันยายนนะคะเนี่ยคือภพตัวตนของคุณลัคนาราศีกันย์ ดาวพุธเนี่ยคือดาวตัวตนของคุณมาได้มาสถิตอยู่ตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งเป็นเกษตรตามหลักโหราศาสตร์ก็คืออยู่ในบ้านของตัวเองมันมีความมั่นคงมันมีความสุขสบายมากยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปรับนิดหนึ่งนะคะมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วการเงินของคุณก็คือดาวศุกร์โอ้โหดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรได้มีมาตรฐานความมั่นคงอีกเรียกได้ว่าตัวคุณเองการเงินรายได้ผลประโยชน์ความรัก สดใสจ้ามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นแต่คุณต้องดูก่อนนะว่าดวงเดิมของคุณน่ะในปีนี้เนี่ยมันตกร้ายตกดีตกเสียประการใดแต่โดยลักษณะการโคจรของดวงดาวเป็นแบบกว้างๆสิ่งที่ดีที่สุดนะคะตัวคุณดีเงินคุณดีแต่จะอยู่ในลักษณะแห่งความวุ่นวายเนื่องจากว่าดาวอังคารนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนภพศาสตร์ชะนี่อยู่นี่ภพศาสตร์ชะนะภพศาสตร์ชะโคจรมาเจอกันดาวอังคารกับดาวพุธเขาไม่ค่อยถูกกันแต่เผอิญว่าดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะคะจะยิ่งใหญ่ได้ต้องเหนื่อยก่อนต้องลุยก่อนเพราะฉะนั้น สาม สี่ ดาวอังคารดาวพุธเจอกันมันจะอยู่ในลักษณะที่คุณเนี่ยจะต้อง วุ่นวายเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารประสานงานคนที่ทำธุรกิจกิจการโปรเจกต์โครงการโครงงานใหญ่ๆดีลงานมาก่อนหน้านี้ไม่เคยประสบความสำเร็จติดขัดนะคะลูกค้าจะเซ็นสัญญาก็ไม่เซ็น รอคอยอ่ะมันเหนื่อยแต่เดือนนี้โอกาสดีเพราะว่าดาวแห่งหุ้นส่วนคู่สัญญาของคุณดาวพฤหัสที่อยู่ภพอริเนี่ยกำลังโคจรถอยหลังมาอยู่ในภพปุตตะ ปุตตะหมายถึงหมายถึงว่าภายหลัง เพราะฉะนั้น นะคะทายได้ง่ายๆเลยว่าชาวลัคนาราศีกันที่ก่อนหน้านี้ดีลงานแล้วไม่จบโอ้โหรอเรื่องผลประโยชน์รอเรื่องรายได้ยิ่งเงินก้อนใหญ่ยิ่งยากนะคะติดขัดไปหมดเดี๋ยวตั้งแต่ประมาณวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเป็นต้นไปดาวพฤหัสโคจรถอยหลังมาสถิตอยู่ภพนี้นะและจะยาวไปจนถึงแปดพฤศจิกานี่แหละคือจังหวะที่ดีของคุณการที่ดาวโคจรแบบนี้แน่นอนตามสไตล์ของลัคนาราศีกันเป็นคนอ่านคนออกรู้มากนะคะเพราะฉะนั้นการระมัดระวังตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันให้ความสำคัญแล้วก็เป็นคนที่มักจะสร้างกำแพงหรืออาจจะเป็นคนเก็บตัวซะด้วยซ้ำแต่ในช่วงของกันยายนทำไม่ได้จ้ามันวุ่นวายมันจะต้องเจอผู้คนต้องประสานงานนี่คือเอ่อความทุกข์มันอาจจะเรียกว่าความทุกข์ไหมมันอาจจะเรียกนะเพราะว่าบางคนน่ะเป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัวสูงพอเจอคนมาวุ่นวายมากก็ไม่ชอบดีลงานมากเหนื่อยมากพูดมากรู้สึกล้าๆรู้สึกเซ็งๆแต่ก็ต้องทำนะคะเพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยในภพลาภผลดาวเกตเองเนี่ยก็มาสถิตอยู่นะคะดาวเกตจะเจอกับดาวเสาร์เล็งพวกนี้คือเขาเรียกว่าคู่ลุยนะคะต้องลุยอย่างเดียวลุยไขว่คว้าอ่ะโยกกับดาวราหูอีกต้องไขว่คว้านะคะ ก็เรียกได้ว่าลูกบ้าเที่ยวล่าสุดได้เลยนะไอ้ที่ผ่านมาโดนโกงโดนหลอกเจ๊งล้มละลายมีการฟ้องร้องคดีความกับดวงบางดวงปล่อยมันช่างมันณเวลานี้คือการตั้งสติแล้วก็การฟื้นคืนชีพนั่นเองในลักษณะแบบนี้นะคะดวงการเงินนะคะเริ่มมีหนทางแห่งความสดใสพ่อค้าแม่ค้าคนทำงานประจำจากพักหลังก่อนหน้านี้มันติดขัดมันมีความหยุดชะงักใดๆก็แล้วแต่กันยายนเนี่ยแหละคุณต้องวางแผนให้ดีเพราะว่ามันมีรายได้เข้ามาในขณะเดียวกันรายจ่ายก็ยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่มันยังมันจะอยู่ในสถานการณ์ที่ เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการเปลี่ยนแปลงจากตัวคุณนะ เพราะว่าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์มาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเป็นคู่แห่งการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงและก็คู่ของการบีบบังคับนะคะถ้าแปลร้ายเลยบางคนมีการฟ้องร้องคดีความอาจจะมีการทวงถามเกิดขึ้นแต่สิ่งที่จะสามารถช่วยชาวลัคนาราศีกันได้หนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่จากที่เมื่อก่อนคุณไม่ได้ติดต่อขอความช่วยเหลือเดือนกันยายนเป็นต้นไปผู้ใหญ่อาจจะให้ความช่วยเหลือคุณได้ดีสองเกิดจากสติปัญญาความสามารถของคุณเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณเกิดปัญหาใดๆก็ตามด้วยความที่คุณเป็นคนเฉลียวฉลาดกล้าเจรจาใช้ความสามารถของคุณให้เกิดผลประโยชน์แต่ถ้าเกิดใครดวงดีนะจังหวะแบบนี้อยากทำอะไรบอกแล้วลุยได้หรือวางแผนได้ทำเลยจ้ะธุรกิจต่างชาติต่างภาษาทำในหน้าค้าประกันประสบความสำเร็จการเจรจาอะไรได้เงินและพูดดีๆนะชาวลัคนาราศีกันให้คิดแต่สิ่งที่ดีพูดที่ดีพูดอะไรดีๆไปกราบขอไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งการอธิษฐานการทำงานให้พูดจาให้ดีนะคะอย่าบ่นอย่านินทาจะเป็นการขัดดวงขัดโชคลาภของคุณอย่าด่าอย่า ทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ดวงมันรู้สึกว่าเป็นการสาปแช่งตัวเองชาวลัคนาราศีกันข้อดีอย่างหนึ่งคือคุณเป็นคนที่มักจะพูดอะไรเขาเรียกวาจาสิทธิ์มักจะเกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นให้พูดจาแต่สิ่งที่ดีๆเกิดคุณมีคู่ศัตรูคู่อาฆาตปล่อยเขาไปอย่าไปพูดอะไรที่มันร้ายๆมันจะสะท้อนกลับมาหาคุณด้วยมันจะเกิดผลประโยชน์จะเกิดความสำเร็จจะเกิดโชคลาภวาสนาโอ้โหเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะกลับมาตั้งต้นตั้งตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะดวงดีหรือไม่ดีลัคนาราศีกันคือการปรับสภาพจิตใจให้ตัวเองเนี่ยฟื้นจากจาก ความรู้สึก บางคนเป็นซึมเศร้าบางคนมีความท้อแท้หลายๆคนนะคะที่ผ่านมาการเนี่ยรู้สึกแบบมันหมดสิ้นหมดหวังคุณต้องเอากำลังใจตัวเองกลับขึ้นมาเดือนนี้เป็นสัญญาณที่ดีอยากจะทำอะไรให้เร่งมือให้เร่งรีบนี่คือชาวลัคนาราศีกันในดวงของช่วงเดือนกันยายนความรักการเงินมาคู่กันจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีโชคลาภวาสนาเงินก้อนใหญ่กำลังเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นช่วยเหลือตัวเองก่อนดวงดีแล้วก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง บุกป่าฝ่าดงด้วยตัวเองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการจ้าเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเลือกไพ่ นะคะไพ่พยากรณ์กันว่าดูซิว่าในช่วงของเดือนกันยายนคุณจะเสี่ยงไพ่ได้แบบใดนะคะเดือนนี้เนี่ยหลักโหราศาสตร์แล้วอาจจะสั้นๆแต่มันเป็นอะไรในทิศทางที่ดีแต่เมื่อเราดีแล้วเราก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองอะไรไม่รู้ก็ต้องรู้บางคนอยากจะทำธุรกิจออนไลน์ โซเชียลต่างๆอย่าดูถูกตัวเองว่าเฮ้ยทำไม่ได้เพราะไม่มีความรู้อายุมากแล้วอายุน้อยไปอายุแก่เกินไปเด็กเกินไปไม่มีนะคะไม่มี คุณทำได้ทุกอย่างเท่าที่หัวใจของคุณเรียกร้องจะทำเมื่อคิดที่จะทำลงมือทำอย่างจริงจังนะคะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะถึงเส้นชัยคุณทำได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครหรือแม้กระทั่งตัวตัวตัวของคุณเองมาดูถูกตัวเองได้นะคะเอาละค่ะ ไปเลือกไพ่กันสั้นๆง่ายๆโชคดีมากจ้าอ่ะไปจ้าไปจ้า แม่หมอมีไพ่คุณเลือกสามกองนะคะกองที่หนึ่งกองที่สองและกองที่สามก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิตั้งจิตอธิษฐานนะคะว่าขอให้ไพ่ชี้นำชีวิตคุณในช่วงของเดือนกันยายนด้วยเถิด โฟกัสไปที่ไพ่ ที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ แล้วมาฟังคำทำนายกันค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งชาวลัคนาราศีกันย์ดวงของคุณในช่วงเดือนกันยายนจะเป็นเช่นไรจ้า ช่วงนี้นะ อย่างที่บอกห้าดาบเนี่ยคือต้องเอาจริงเอาจังนะคะคนอื่นยอมแพ้ไม่ไม่เป็นไรแต่คุณจะต้องสู้ละจ้ะนะคะสถานการณ์เป็นไงไม่รู้นะคะแต่กัน สู้สุดใจจ้ะไม่ยอมแพ้จ้ะ นะคะโอ้โห ดีอยู่นะดีอยู่นะเห็นไหม ชาวลัคนาราศีกันนะคะในช่วงจังหวะแบบนี้เนี่ย ในเรื่องของธุรกิจกิจการการงานมันอาจจะมีแบบสถานการณ์นะคะอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันมันซีเรียสมันเครียดแต่คุณลองลองถอยออกจากความเครียดความซีเรียสนั้นดูนะเพราะว่าแปดไม้เท้าเนี่ยยังขึ้นอยู่แปดไม้เท้าในเรื่องของการขยับขยายการเจริญเติบโตมีโอกาสเป็นไปได้ นะคะไพ่ใบนี้กับใบนี้เนี่ยเป็นในลักษณะคือเครียดยังไงก็ตามเจอสถานการณ์แบบไหนต้องก็ตามเนี่ยมันต้องกล้าลุยกล้ากล้าที่จะคอนแทคงานกล้าติดต่อประสานงานมันจะถึงเป็นผลดีต่อชีวิตคุณนะในเรื่องกิจการการงานมีโอกาสเป็นไปได้ค่ะแต่อาจจะมีปัญหานะคะเข้ามากระทบกระเทือนความคิดหรือในหลักของการทำงานแต่สุดท้ายแล้วจะประสบความสำเร็จนะส่วนในเรื่องราวของการเงินนะคะสังเกตในเรื่องของการเงินคือแปดเหรียญแปดเหรียญคือการลงมือทำหมายความว่า คุณอยากได้เงินมากขนาดไหน รายได้จะตอบโจทย์กับความสามารถที่คุณลงมือทำอย่างแน่นอนนะคะส่วนในเรื่องราวของความรักบางคู่นะคะถ้าเกิดก่อนหน้านี้มีปัญหากันมันอาจจะถึงจุดที่จะต้องมีการเจรจามีการประนีประนอมนะคะหรือการปล่อยวางการให้อภัยกันเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของมือที่สามคุณอาจจะอยู่ในจังหวะที่กำลัง ยอมนะคะยอมให้อภัยกันในบางเรื่องนะคะก็ดูตามสถานการณ์ตามความเหมาะสมก็แล้วกันคนโสดจะเจอคนในลักษณะที่ชวนกันสร้างบุญสร้างกุศลหรือนะคะไปทำบุญ ทำความดีอะไรบางอย่างทำกิจกรรมอะไรบางอย่างแล้วเจอคนถูกใจได้จ้าสรุปไพ่กองที่หนึ่งนะคะค่อนข้างดีแต่จะอยู่ในลักษณะมีความเครียดความกดดันมีปัญหาจุกจิกกวนใจบางครั้งคนอื่นนะคะยอมแพ้ไปแล้วแต่คุณต้องสู้ด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบส่วนเรื่องราวของความรักนะคะก่อนหน้านี้มีปัญหาอาจจะเรียนรู้ในการให้อภัยกันนะคะการเงินการงานจะขยับดีขึ้นอย่างแน่นอนแต่คุณต้องเอาจริงเอาจังและลงมือทำด้วยตัวของคุณเองเดินออกจากคอมฟอร์ตโซนของคุณได้แล้วนะจ๊ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองชาวลัคนาราศีกันย์เดือนดวงของคุณในเดือนกันยายนจะเป็นเช่นไรนะคะ เลือกไพ่ไปพร้อมๆกันจ้า อืมสามไม้เท้าขึ้นแล้วนะจ๊ะสามไม้เท้านี่ดีนะสำหรับคนที่กำลังมองหาธุรกิจกิจการหรือการขยับขยายอะไรเป็นไปได้เลยนะ มีโอกาสเข้ามาเลยนะ เดี๋ยวเราจะดูไพ่รวมๆกัน นะจ๊ะ อืม เออกองที่หนึ่งก็ได้แปดไม้เท้านะแปลว่าเออมันจังหวะเนาะจังหวะเริ่มดีสองนะคะ ถ้าเกิดคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับอ่า ในหน้าค้าประกันในหน้าที่ดินในหน้าอะไรก็แล้วแต่ที่กินส่วนต่างส่วนแบ่งก่อนหน้านี้งานมันมันจบไปแล้วแต่ก็ยังไม่ได้แต่คุณยังคิดว่าเฮ้ยมันยังได้อยู่เนี่ยมีโอกาสมีข่าวดีกลางเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปนะคะเงินเข้านะจ๊ะเพราะฉะนั้นลองไปดูก็แล้วกันว่างานไหนที่แบบมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเลยแล้วคุณคาดหวังกับมันแต่มันดูเงียบไปมันดูแบบอยากจะหยุดชะงักไปช่วงหนึ่งลองเอามาดูเอามาทำแล้วคุณอาจจะมีจังหวะที่ดีแล้วเดือนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีจะให้การดูแลจะให้ความอุปถัมภ์จะให้ความไว้วางใจคุณอย่างมากต้นต้นเดือนเนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงการพัฒนาตัวเองนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจังหวะที่คุณจะผ่านมาคุณจะเจออะไรจะเจอการหยุดชะงักอะไรแบบใดก็ตามต้องรีบเอ่อต้องรีบลุกขึ้นสู้พอกลางเดือนเป็นต้นไปจะหยิบจับทำอะไรคุณจะประสบความสำเร็จการเงินรายได้จะตอบโจทย์คุณเงินก้อนใหญ่กำลังเข้ามาจ้าสำหรับในเรื่องราวของความรักนะคะต้นเดือนอาจจะมีปัญหาไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะแต่กลางเดือนเป็นต้นไปคนมีคู่มีครอบครัวจะมีความสุขจะมีความเข้าใจจะมีความสัมพันธ์ในการใส่ใจดูแลกันได้เป็นอย่างดีคนโสดอาจจะมีการพบคนต่างชาติต่างศาสนาหรือคนที่มี เขาเรียกบุคลิกหรือโปรไฟล์ดีๆทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีโดยรวมโดยสรุปเงินดีงานดีกลางเดือนเป็นต้นไปแต่ต้นต้นเดือนคือช่วงแห่งการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะชาวลัคนาราศีกันย์ดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพของคุณให้ดีนะคะบางคนเนี่ยนอนมากปวดหลังปวดคอนะคะออฟฟิศซินโดรมก็ดูแลร่างกายอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีค่ะ นอกจากช่วงต้นต้นเดือนอาจจะวุ่นวายหน่อยแต่กลางเดือนเป็นต้นไปโอ้ย จังหวะนี้นะคะจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนจ้า สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามชาวลัคนาราศีกันย์ดวงของคุณในช่วงของเดือนกันยายนจะเป็นเช่นไรนะคะ กำลังมีข่าวดีเข้ามาสู่คุณนะคะ คนทำธุรกิจกิจการการงานหรืออยากจะได้โปรเจกต์ อยากจะได้ลูกค้าอะไรใหม่ๆเป็นไปได้นะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโอ้มีรายได้บางอย่างกำลังจะเข้ามาผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะการงานจะขยับดีขึ้นคุณต้องอาจจะต้องเดินทางมากขึ้นหรือจะต้องมีการติดต่อสื่อสารการประชาสัมพันธ์การโฆษณานะคะหรือดีลงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่ถามว่าประสบความสำเร็จไหมมีการประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยการเงินดีนะคะแต่ว่าอาจจะเสริมดวงในเรื่องของการทำบุญนะคะคนเจ็บคนป่วยหรือบริจาคทานช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากคนขอทานอะไรพวกนี้จะเป็นการเสริมดวงคุณได้เป็นอย่างดีปลายเดือนเป็นต้นไปนะคะเงินดีความสุขความรักสุขสมหวังทุกทิศทุกทางแล้วก็สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามในด้านของความรักนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของความเจ้าชู้ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นทางคุณหรือทางเขาอาจจะนำปัญหาให้เกิดขึ้นกับความรักของคุณได้นะคะคนโสดมีโอกาสพบรักคนที่มีโปรไฟล์ค่อนข้างดีมีฐานะอย่างแน่นอนโดยสรุปไพ่กองที่สามดีนะคะการติดต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆจะนำมาซึ่งผลดีมาสู่ตัวคุณอย่างแน่นอนข่าวดีกำลังมาหาคุณจ้า